ก็เล่าเล่า ใจใจคอของลูกชายครับเป็นยังไงบ้าง
ที่ตรงคาบาน่า แล้วตรวจเสร็จก็ขอมาหาเพื่อนที่วงเวียนตรงนี้ค่ะ แล้วเพื่อนก็ชวนมา นั่งดูวิวเล่นน้ำทะเล
ก็เป็นคน
เล่าถึงประสบการณ์ข้างล่างเป็นยังไง
ก็ใต้น้ำมีกระแสน้ำครับ แล้วก็ การมองเห็นระยะการมองเห็นก็ประมาณ
ฝ่ามือ
ฝ่ามือครับ
หนึ่งฝ่ามือครับ
ไม่ไม่เกินศอก
ไม่เกินศอก
ไม่เกินศอกนึง แล้วก็ น้ำ ไหลจะบางช่วงจะเป็นน้ำไหลวนแล้วก็กระแสน้ำแรงครับ
น้ำน้ำยังไหลแรงอยู่ใช่ไหม
น้ำน้ำเบาเบากว่าเมื่อวาน
ข้างล่างยังไหลแรง เบากว่าเมื่อวานแต่ก็ยังไหลแรงอยู่ครับ
แล้วคาดว่า คาดว่าการเรียนนี้เราจะพบไหม
ก็พบครับต้องต้องพบอยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันลงในบริเวณนี้ ตรงนี้ ถ้าว่าลมแรงขึ้นลมแรงก็ แล้วแต่ มีอากาศ ไม่แน่
ตามที่เคยเคยปฏิบัติกันก็ ประมาณคาดว่าจะพบ
ถ้าลอยขึ้นผิวน้ำก็ประมาณสามถึงสี่วันนะ ไม่เกินห้าวันประมาณ
ตอนนี้ น่าจะอยู่ผิวน้ำแล้วไปกลางน้ำแล้ว
ครับ
ประมาณ
ฝากฝากเตือนของประชาชนนิดนึงว่าเป็นยังไงช่วงนี้
ก็ช่วงนี้เป็นเป็นฤดูมรสุมครับก็คือ ถ้าว่าเห็นคลื่นลมแรงก็ ก็ต้อง
เล่น
งดเล่นดีกว่า เพราะว่ามันอันตรายเยอะ คือเป็นตรงที่ว่า ถ้าว่ามันเป็นถ้าว่าเอาเปรียบเสมือนจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังหวัดท่องเที่ยวครับธงแดงคือห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดครับ ส่วนใหญ่แล้วชาวชุมพรบางท่านอาจจะไม่รู้เพราะว่า บ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยว มันแตกต่าง แต่ก็ทาง ถ้าเป็นโซนหาดทุ่งวัวเล่นนะครับจะมีของอบต.สะพลี นำโดยปลัดวัดครับ แกก็จะให้เจ้าหน้าที่ของแก ธงแดงหรือไม่ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่หอคอยเตือนภัย
ไปเตือน
ครับขอบคุณมากครับน้องครับครับ
ครับ
ห้ามหรือถ้าห้ามแล้วไม่ฟังเขาจะโทรแจ้งมาที่ผมให้ผมไปช่วยห้ามด้วย เมื่อวานเนี่ยทราบข่าวว่าน้องเขาไปเล่นในหาดทุ่งวัวแล่นแล้วห้ามเขาก็เลยเล่น นะครับแต่จริงๆแล้วช่วงนี้นะครับฝั่งทะเลตะวันออกเนี่ย ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่เหมาะสำหรับการลงเล่นน้ำ ครับโดยเด็ดขาด เด็ดขาดนะครับเพราะว่า ทะเลช่วงนี้ค่อนข้างแรงนะครับ ภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือคลื่นซัดเข้าหาฝั่งแต่จริงๆมันมีกระแสน้ำที่ไหลออกที่เขาเรียกว่า rip current ซึ่งจะทำให้พวกเราเนี่ย ประสบเหตุจนถึงเสียชีวิตได้นะครับคนที่ลงไปเล่นน้ำเพราะฉะนั้นช่วงนี้ ขอ ให้งดเว้นการลงเล่นน้ำทะเลก่อนนะครับไม่ว่าจะหาดไหนก็แล้วแต่นะครับ Rip Current เกิดได้ทุกหาดที่ถูกย้อนกลับนะครับ Rip Current มีได้ทุกหาดในประเทศไทย
ทุ่งวัวแล่นก็มีปักธงแดงไหม
ทุ่งวัวแล่นมันมีปักธงแดงครับแต่ว่าธงที่เราปักไว้ชุดแรกเนี่ย ก็ถูกคลื่นลมซัดลบไปบางส่วนนะครับวันนี้ก็จะดำเนินการปักเลย
อือฮึ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตั้งจุดในการคอยดูแลพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับแต่หาดทุ่งวัวแล่นเนี่ยเราสร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวังก็คือผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยเราขอความร่วมมือให้ช่วยดูแลนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
ถ้าในกรณีที่คลื่นลมแรงแล้วก็มีนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
ครับ
ก็ให้ช่วยแจ้งเตือนแจ้งเตือนแล้วไม่ฟังให้โทรแจ้งมาอย่างเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแล ไปช่วยห้ามไปช่วยเตือนก็คือ ก็ต้องบอกนะครับว่าการเฝ้าระวังนะครับถึงแม้จะมีเจ้าหน้าที่อยู่
ครับ
ก็ไม่ปลอดภัย นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลคุณได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับไม่ดูแลไม่สามารถดูแลได้ทุกคนนะครับเพราะนักท่องเที่ยวมีจำนวนเยอะก็ ช่วงนี้ต้องบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำน่าจะดีกว่าครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม